เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Honda Accord โฉมตาเหยี่ยวครับ รถปี สองพันสี่ สีสันสวยใสปิ๊ง เครื่อง ดี สิบเจ็ด VTEC นะครับ นี้เครื่องวางใหม่นะครับเครื่องวางใหม่ใช้กันอีกยาวๆเลย เจ้าของก็ทำให้เรียบร้อยครับ เราก็ไปใช้กันได้เลยครับ แจ้งลงเล่มเรียบร้อย เครื่องดีเกียร์ออโต้ช่วงล่างดีเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดัง นุ่มนวล เล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไปให้ด้วย มีหมายเรียกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สีสันก็ตามนี้ครับ มีริ้วรอยเล็กน้อยเท่านั้นเอง ภายนอกเงางาม ภายในก็สะอาดครับ มีกล้องหน้ากล้องหลังให้ด้วย ระบบไฟใช้ได้ครบ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน แอร์เย็นฉ่ำๆ มีวิทยุเปิดฟังเพลงไม่มีเหงา แม็กขอบ สิบเจ็ด ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ดอกแน่นๆ ใช้ได้ยาวเลยทีเดียว ห้องโดยสารสะอาด เบาะหนัง เครื่องเกียร์ดี เล่มครบ หน้าปัดเลนไมค์คอนโซลสวยๆครับ พิกัดดูรถอยู่รัตนาธิเบศร์ ท่านใดสนใจ ก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ